สวัสดีค่ะท่านผู้ปกครองและเด็กนักเรียนชั้นอนุบาลสองนะคะวันนี้ก็มาเจอกับครูสาวอีกแล้ว ก่อนอื่นเดี๋ยวครูสาวจะทบทวนให้เด็กๆนับตัวเลขก่อนนะคะ เดี๋ยวเราจะนับตัวเลขอาราบิกกันก่อนนะคะโดยที่เราจะไม่เรียงค่ะ หนึ่งอาราบิก หนึ่งอาราบิก ห้าอาราบิกห้าอาราบิก สามอาราบิก สามอาราบิก ต่อไปอะไรคะเด็กๆหกอาราบิก หกอาราบิก เลขอะไรคะสิบอาราบิก สิบอาราบิก สี่อาราบิก สี่อาราบิก เจ็ดอาราบิก เจ็ดอาราบิก สองอาราบิก สองอาราบิก แปดอาราบิก แปดอาราบิก เก้าอาราบิก เก้าอาราบิกอันนี้คือทบทวนตัวเลขอาราบิกนะคะต่อไปเลขไทยค่ะ สามไทย สามไทย สิบไทย สิบไทย ห้าไทย ห้าไทย สองไทย สองไทย สี่ไทย สี่ไทย เจ็ดไทย เจ็ดไทย ต่อไปเลขอะไรคะ เก้าไทย เก้าไทย หกไทย หกไทย แปดไทยแปดไทย หนึ่งไทย หนึ่งไทยอันนี้คือตัวเลขไทยต่อไปตัวหนังสือ สออูนยการันศูนย์ สออูนยการันศูนย์ อันนี้ครูสาวทบทวนก่อนนะให้เด็กๆก่อนนะคะ หอนออึงอหนึ่งหนึ่งไม้เอกหนึ่งหอนออึงอหนึ่งหนึ่งไม้เอกหนึ่ง สองอสอง สองอสอง ต่อไป สออามอสาม สออามอสาม สออีสีสีไม้เอกสี่สออีสีสีไม้เอกสี่ หออาหาหาไม้โทห้า หออาหาหาไม้โท ห้า หอโอกอหกหอโอกอหก อันนี้ครูสาวทบทวนให้เด็กๆนะคะ ต่อไป จอเอดอเจ็ด จอเอดอเจ็ดจอเอดอเจ็ด ปอเอดอแปดปอเอดอแปด กอเอาเกาเกาไม้โทเก้า กอเอาเกาเกาไม้โทเก้า สุดท้ายค่ะสออีบอสิบสออีบอสิบ อันนี้ทบทวนตัวเลขอาราบิกตัวเลขไทยแล้วก็ตัวหนังสือ เดี๋ยวให้เด็กๆไปหยิบหนังสือ คณิตศาสตร์เล่มนี้มาค่ะ ให้เด็กๆเปิดหน้าที่ สิบ สิบสี่นะคะ สิบสี่ วันนี้ครูสาวสั่งการบ้านหน้าที่สิบสี่หนึ่งหน้า โดยให้เด็กๆเขียนสิบอาราบิก สิบอาราบิกสิบอาราบิกสิบไทย สิบไทย สออีบอสิบสออีบอสิบให้เด็กฝึกเขียนตัวเลขสิบอาราบิก ตัวเลขสิบไทยแล้วก็ตัวเลขสิบหนังสือ สำหรับวันนี้วิชาคณิตศาสตร์ครูสาวก็ขอจบ การสอนวิชาคณิตศาสตร์เพียงแต่นี้ให้ท่านผู้ปกครองและเด็กๆดูแลสุขภาพด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ